ลูกค้ามานัดขอขยายสัญญาขายฝากค่ะทันทนานก็ยินดีด้วยกับลูกค้า The Base แจ้งวัฒนะนะคะ อยู่กับ Land for Loan ของเรามา 1 ปีแล้ว ตอนนี้แม้ว่ายังไม่พร้อมที่จะไถ่ถอนนะคะ Land for Loan ของเราก็เนื่องจากว่าไม่มีนโยบายยึดทรัพย์อยู่แล้ว ลูกค้าถ้ายังไม่พร้อมไถ่ถอน ก็ขยายสัญญาได้ตลอดเวลาค่ะ นี่เลย ทรัพย์นี้เลยค่ะ นี่ขยายสัญญาขายฝากอีก1 ปีออกไปให้เต็มๆนะคะ อันนี้ชื่อลูกค้านะคะ ก็ขออนุญาตลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการทำขายฝาก อยากจะเลือกบริษัทขายฝากที่น่าเชื่อถือ ไม่มีนโยบายยึดทรัพย์ มั่นใจได้ว่าเลือก Land for Loan ของเราไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับท่านไหนที่ต้องการทำขายฝากหรือจะจำนองก็ได้ ติดต่อมายัง Land for Loan ของเราได้เลยนะคะ ทางเรานะคะพร้อมมีบริการ แล้วก็อนุมัติให้ลูกค้าสามารถนัดรับเงินได้เลย ภายใน 48 ชั่วโมงนะคะ ใครที่ต้องการเงินด่วน อาจจะแบบเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นในชีวิต อาจจะเกิดอะไรที่แบบต้องการใช้เงินด่วนจริง ๆ ยังไม่อยากขายบ้านเนาะเพราะว่าถ้าเกิดขายบ้านไปอาจจะโดนกดราคา มาทำขายฝากก่อนค่ะ ระหว่างรอขายก็ได้รับเงินไปใช้ก่อนด้วยดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 9%ต่อปีเท่านั้นเอง ว่าแต่ยินดีด้วยกับลูกค้าท่านนี้ด้วยนะคะ